ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมาให้ครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบเป็นชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่หนึ่งแปดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีหนองคายปลายทางสถานีนครราชสีมาค่ะ